Ultra V Hyal Filler นะครับ filler น้องใหม่แบรนด์จากเกาหลีนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือรุ่น Fine นะครับ ตัวนี้จะฉีดชั้นตื้นนะครับ ช่วยเติมพวกริ้วรอยร่องตื้นต่างๆนะครับ ก็เราจะเติมได้ทั้งใต้ตานะครับ ร่องแก้มแล้วก็ปากนะครับ ตัวที่สองนะครับก็คือรุ่น Medium นะครับ ใช้เติมร่องลึกต่างๆนะครับ ก็จะเติมอยู่ในชั้นใต้ผิวหนังแล้วก็ชั้นไขมันนะครับ ซึ่งเราก็จะนำไปเติมนะครับ ได้ทั้งบริเวณหน้าผากนะครับ บริเวณร่องแก้ม บริเวณปากก็ได้นะครับ รุ่นสุดท้ายนะครับ หรือรุ่น Hard นะครับ เราจะเติมในชั้นลึกหรือว่าชั้นเหนือกระดูกนะครับ ซึ่งก็จะใช้ช่วยในการทั้งปรับรูปหน้านะครับ เพิ่ม volume เพิ่มมิติ แล้วก็ยกกระชับใบหน้าได้ด้วยนะครับ ตำแหน่งที่เราจะเติมก็คือเช่นบริเวณหน้าแก้มนะครับ บริเวณขมับ บริเวณกราม บริเวณคางได้หมดนะครับ ผลลัพธ์ก็อยู่ได้นานนะครับ สิบหกถึงยี่สิบสี่ เดือนเลยนะครับ ก็ถ้าใครที่สนใจนะครับ filler ที่ ได้ทั้งเรื่องของการคงรูป มีความเรียบเนียน สวยเป็นธรรมชาตินะครับ ราคาน่ารักก็สามารถติดต่อได้เลยครับ